มานี่ก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ บ้านเรามาเที่ยวที่เมกะบางนาค่ะ ตอนนี้กำลังจะหาร้านอาหารกินกันนะคะ ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะกินอะไรดี ร้านขนมปังค่ะ น่ารักดี มิกกี้อยากกินไหมคะ
อยากค่ะ
เอาอันไหนลูก เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยมาซื้อเนาะ หม่าม้าเคยใช้ครีมอาบน้ำเขานะคะ หอมอัลมอนด์มากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ ครีมอาบน้ำ ตัวนี้ มาดูร้านโคเซตกันค่ะ แบรนด์นี้หม่าม้าก็ชอบค่ะ เพราะว่าของเขาออกมาน่ารักมากเลย ซูโทเปียก็มาค่ะ อันนี้กับจูดี้ น่ารักเนาะ มิกกี้เนี่ยกระเป๋าน้องหมาน่ารักดูสิ
เนี่ยรถมันชอบแบบเปิดปิดหน้าต่างเอง
นี่น่ารักอ่ะ มิกกี้น่ารักไหม
อือหือ
เจอร้านขนมค่ะ เอาอะไรลูก อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ มัชเมลโล่
ใช่ค่ะ
เอาสีอะไรคะ
เอา สีนี้
อันนี้ อันนี้รสอะไรอ่ะ รสโคลา ของหนูรสอะไร
ของหนูลิซ่า
อ๋อ เป็นแบบโซดาใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ มิกกี้เอานี้ไหมคะ หมีแพนด้า ช็อกโกแลตอ่ะ น่ากิน
อื
ตอนเด็กๆหม่าม้าชอบแบบนี้ค่ะ
ม
ถูกล่อด้วยของเล่น ป๊าป๊าชอบไหม ป๊ากินไหมอ่ะ
ไม่กิน
หรอ
ลูกก็กินเนี่ย
มิกกี้กินไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อ
เอาไหม
เมื่อกี้อะเคยซื้อตอนเด็ก
มาม่าชอบกระเป๋าแบรนด์นี้ค่ะ น่ารักใบใหญ่แล้วก็ใส่ของได้เยอะดี เราจองกินร้านนี้ไว้ค่ะ ร้านข้าวซอยนะคะ ไปลองกันค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า น่ากินมากเลยค่ะ ข้าวซอยไก่นะคะ ตรงนี้เป็นเนื้อน่องลายค่ะ พวงกุญแจนี้มิกกี้บอกว่าชอบค่ะ มิกกี้ชอบหมดเลย ใช่ไหมคะ โอ้ยนกตัวนี้น่ารักจริงๆอ่ะ ดูสิใส่หมวกด้วย พวงกุญแจนี้น่ารักค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นหอยทาก นี่มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วย ดูสิ ตลกอ่ะ
ชอบตัวนี้ค่ะ
น่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มิกกี้วาเลนไทน์ชอบไหมคะ
อืมชอบ
น่ารักดีอ่ะ ตรงนี้เป็นชุดยางลบค่ะ เลือกยางลบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแถมตะกร้าตรงนี้ค่ะ อันนี้ marker
ใช่เป็นแบบว่า glitter ค่ะเขาจะมีออก glitter
อ๋อ ตรงนี้เป็นม่อนชิชิค่ะ มิกกี้ชอบตัวไหน สีเขียวก็น่ารักนะ
เดี๋ยวค่ะมัชชา
เนี่ยตัวสีเขียวเนี่ย
ชอบมัชชา
บอกเขาเป็นมัทฉะเหรอคะ
ใช่ค่ะ